สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ 10 สิงหาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ลุงป้อมจะเป็นนายก เอาแล้วสิครับ คุณหมอระวีมาศฉมาดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ รัฐบาลมีแผน2หากลุงตู่ร่วงเพราะวาระ 8 ปี ผมไม่มั่นใจแต่หลายคนมองว่าน่าจะมีการเกี่ยวพันกับตัดสินครบวาระ 8 ปีของนายกรัฐมนตรี ซึ่งทุกคนมองว่าหากนายกถูกตัดสินว่าครบวาระตามมาตรา 158 วรรค 4 จะทำให้นายกคนต่อไปน่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่มีรายชื่ออยู่ในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่น่าจะมีขบวนการล็อบบี้ไม่ให้คุณอนุทินขึ้นดำรงตำแหน่ง เพราะการโหวตเลือกต้องใช้เสียงสว250 เสียงด้วย หลังจากนั้นก็จะเป็นการเอานายกคนนอกเป็นก๊อกสองซึ่งตรงนี้เต็งหนึ่งน่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่มีเงื่อนไขระบุอยู่ว่าการที่พลเอกประวิตรจะขึ้นเป็นนายกได้ จะต้องใช้เสียงโหวตของฝ่ายค้านจำนวนหนึ่งอยู่ด้วย ผมยังไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่ข่าวลือเขาระบุชัดว่า มีการฮั้วกันระหว่างคนสองคน โดยประชาชนที่ติดตามข่าวน่าจะรู้ว่าหมายถึงใคร ว่าใครมีอิทธิพลบารมีมากพอที่จะไล่สสและสวกลับบ้านได้ และใครมีอิทธิพลเหนือพรรคเพื่อไทย ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเป็นหาร 100 เพื่อแลกเปลี่ยนกัน เราคงต้องจับตาดูกันต่อไป ครับ ฟังหูไว้หู ประเด็นนี้นอกจากคุณหมอระวีแล้วยังมีสสอีก 2-3 คนออกมาพูดในลักษณะเดียวกัน มองในแง่ข่าวลือหรือปั่นกระแสก็มองได้ พูดปากต่อปากแต่ไม่มีใครยืนยันในข้อเท็จจริง หรือจะมองในแง่พรรคเล็กเสียประโยชน์เพราะแทนที่จะได้เป็นหาร 500 กลับกลายเป็นต้องถอยหลังไปหาร 100 พรรคเล็กมีโอกาสสูญพันธุ์สูงมาก พรรคเล็กจึงไม่พอใจลุงป้อมอย่างรุนแรง อีกหนังตัวอย่าง สรัญวุฒิ สรัญเกตจากพรรคเพื่อชาติ แม้ความน่าเชื่อถือจะต่ำ แต่ในภาวะเลือดเข้าตาที่ลับลวงพลางกันอาจเป็นเรื่องจริงก็ได้ วันนี้สองเผด็จการผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้ว บ้านเมืองเกิดอาเพศแล้วกลายเป็นพวกมากลากไปเอาหารร้อยส่วนพรรคเล็กจะสูญพันธุ์แน่นอน ทำแบบนี้ประชาชนได้อะไร ผมขอท้าสองเผด็จการว่ากล้าสาบานหรือไม่ คนไทยฝากถามพลเอกประยุทธ์กล้าตอบหรือไม่ ว่าไม่ได้ดีลลับกับพรรคเพื่อไทยหรือเจ้าของพรรคเพื่อไทย และถามไปยังพรรคเพื่อไทยว่ากล้าสาบานหรือไม่ว่าไม่มีการดีลลับพลเอกประวิตรถ้ามีการดีลกันจริงขอให้พรรคคุณมีอันเป็นไป ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่ได้แตะพลเอกประวิตรเด็ดขาด สมัยยังอยู่พรรคเพื่อไทยผมไม่เคยได้อภิปรายพลเอกประวิตรเลย หรือกรณีหมอวรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดีซัดเต็มๆเอาขวานผ่าไปตรงๆประจานว่า พรรคพลังประชารัฐทรยศประชาชน ผมไม่แปลกใจ ถ้าพรรคเพื่อไทยจะหักการประชุมร่วมกฎหมายเลือกตั้งสสเพื่อนำไปสู่สภาล่ม และหวังให้หาร100กลับมา แต่การที่พรรคพลังประชารัฐรวมทั้งสวสายลุงป้อมนี่สิ ที่จะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อให้องค์ประชุมร่วมวันที่10 สิงหาคมนี่ล่ม ด้วยหวังคืนชีพหารร้อยนี่สิคิดกันได้อย่างไร สิ่งที่พวกท่านทำท่านก็เห็นไม่ใช่หรือ พรรคเพื่อไทยเจอหาร500ดิ้นจะเป็นจะตายด่าได้ทั้งวัน กระแสแลนสไลด์แผ่วทันที แต่กระนั้นเด็กอมมือยังรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรรคพลังประชารัฐท่านต้องยอมรับนะว่า พรรคนี้เป็นพรรคที่หนุน3 ป.ที่ประชาชนให้โอกาสมากเพราะวันนั้นไม่ต้องการให้ทักษิณกลับมาสร้างปัญหา การที่พวกท่านร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยท่านมองไม่ออกหรือว่า ประเทศกำลังกลับสู่ความวุ่นวาย ผมเชื่อว่าพวกท่านมองออก แต่อาจมีดีลพิเศษบางตาคนบางคนจนหลงลืมไป และเดินเข้าไปในเกมของเขาที่วางเหยื่อล่อจนกล้าประกาศแลนสไลด์อีก ขอเตือนพวกท่านเป็นครั้งสุดท้าย การกระทำเหล่านี้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาการไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ในสภาการร่วมมือกับโจรปล้นชาติสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่วิกฤตของประเทศในอนาคต เท่ากับว่าพรรคพลังประชารัฐกำลังทรยศต่อประชาชน วิญญาณของพี่น้องกปปส.ที่เสียชีวิตเขาต้องสาปแช่งพวกท่านแน่นอน ความเคลื่อนไหวที่หยิบยกมานี้สะท้อนว่าพรรคเล็กพรรคเกิดใหม่ซึ่งต้องการสูตรเลือกตั้งหาร500มีทัศนคติต่อพรรคพลังประชารัฐในมุมมองที่เปลี่ยนไป พลังประชารัฐกำลังสมคบคิดกับระบอบทักษิณชูลุงป้อมเป็นนายก แต่ลุงป้อมก็มาในสไตล์ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ใช่ผม ผมจะไปพร้อมได้อย่างไร ผมยังไม่คิดเลย นายกยังอยู่ต่ออีก2 ปี ที่สำคัญ ลุงป้อมบอกว่าไม่สามารถบังคับให้สสพลังประชารัฐเข้าร่วมประชุมสภาเพื่อพิจารณากฎหมายเลือกตั้งสสในวันนี้ได้ สำหรับลุงป้อมทุกอย่างคือไม่รู้ ไม่ใช่ ไม่สามารถ ยามนี้หน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ เมื่อหาความชัดเจนไม่ได้ ข่าวลือข่าวเขาว่ามักจะได้รับความสนใจลำดับต้นๆเสมอ จะจริงหรือเท็จ ผลมันก็จะออกมาให้เห็นในไม่ช้า นึกภาพตามนะครับ หากลุงตู่ไปต่อไม่ได้ จากกรณีนายก 8 ปี ถึงวันนั้นต้องเลือกนายกคนใหม่ ตามเส้นทางที่ควรเป็นก็พูดกันไปหลายครั้งว่า รายชื่อแคนดิเดตนายกที่เหลืออยู่จะถูกนำมาพิจารณาก่อน เอาที่เป็นไปได้จริงก็มีอยู่2 คน คือชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทย และอนุทินชาญวีรกูลจากภูมิใจไทย แต่การจะเสนอชื่อลุงป้อมจะยุ่งยากซับซ้อน อีกทั้งพรรคเพื่อไทยเคยวิจารณ์ที่มานายกอย่างหนักหน่วงมาก่อน มาคราวนี้จะกลืนน้ำลายตัวเอง เพื่อแลกกับสูตรหาร 100 ที่จะนำไปสู่การชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์จริงหรือไม่ หากลุงป้อมจะเป็นนายก ต้องอธิบายเหตุผลให้ประชาชนเข้าใจก่อนว่า แคนดิเดตนายกที่พรรคการเมืองเสนอชื่อมาตั้งแต่การเลือกตั้งปี 2562 นั้นไม่เหมาะสมอย่างไร ทางนิตินัยจนถึงวันนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์ยังเป็นหนึ่งในรายชื่อแคนดิเดตนายกอยู่ แม้จะได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมแล้วก็ตาม ฉะนั้นต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจในจุดนี้เสียก่อน เมื่อประชาชนเข้าใจแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเลือกนายกนอกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ตัวเลขกลมๆต้องได้รับความเห็นชอบ 2 ใน 3 ของที่ประชุมรัฐสภา ปัจจุบัน สสมี 477 คน ส่วนสว 250 คน แบ่งเป็น 727 คน 2 ใน 3 ของ 727 ประมาณ 484 คน รัฐบาลมีสส 269 คน มีสว 250 คน รวมเป็น 519 คน ในทางทฤษฎีมากพอที่จะอุ้มลุงป้อมเป็นนายกก๊อกสองได้ เพราะเสียงเกินไปร่วม 35 เสียง แต่ในทางปฏิบัติต้องตัดเสียงพรรคเล็กที่ไม่พอใจสูตรหาร 100 ออก ที่สำคัญต้องไปถามพรรคร่วมรัฐบาลก่อนว่า พร้อมที่จะชูลุงป้อมเป็นนายกหรือไม่ ถึงจุดนี้หากเป็นดีลของคนแค่สองคนก็ถือว่าปิดฉาก การอธิบายให้ประชาชนเข้าใจความจำเป็นต้องมีนายกก๊อกสองว่ายากแล้ว อธิบายกับพรรคร่วมรัฐบาลยังยากกว่า หากปรากฏการร่วมมือกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐ ในการทำสภาล่มเพื่อให้ร่างกฎหมายเลือกตั้งสสตกเกิดขึ้นจริง เสถียรภาพของรัฐบาลอาจมีปัญหา เพราะพรรคเล็กหลายพรรคมองว่าถูกแทงข้างหลัง ที่สำคัญการร่วมมือกับระบอบทักษิณจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่รู้ไม่รู้ครับ อย่าถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ